สวัสดีค่ะ ดิฉันเภสัชกรจากฝ่ายเภสัชกรรม โรงพยาบาลศิริราช วันนี้จะมาให้คำแนะนำเรื่องการรับประทานยาที่ท่านได้รับจากโรงพยาบาลศิริราช เพื่อรักษาอาการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ณ ที่พักอาศัย หรือ Home Isolation ค่ะ โดยทุกท่านจะได้รับยาพื้นฐานสำหรับใช้รักษาตามอาการดังนี้ ยาแก้ไอกินครั้งละหนึ่งเม็ด วันละสามครั้ง หลังอาหาร เช้า กลางวัน เย็น กินยานี้เฉพาะเวลามีอาการไอเท่านั้น ยาแก้ไอน้ำดำ จิบเฉพาะเวลามีอาการไอ ยาแก้แพ้ลดน้ำมูก กินครั้งละหนึ่งเม็ด วันละหนึ่งครั้ง หลังอาหารเช้า กินยานี้แล้วอาจมีอาการง่วงซึมได้ ยาแก้ปวดลดไข้ พาราเซตามอล กินครั้งละหนึ่งเม็ด ทุกหกชั่วโมง เฉพาะเวลามีอาการปวดหรือมีไข้
สำหรับท่านที่จำเป็นจะต้องได้รับยาฟาวิพิราเวียร์ซึ่งเป็นยาต้านเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ยานี้จำเป็นที่จะต้องกินวันละสองครั้ง เช้าและเย็น โดยขนาดยาจะแตกต่างกันไปตามน้ำหนักตัวของท่าน สำหรับท่านที่น้ำหนักตัวน้อยกว่าหรือเท่ากับ เก้าสิบ กิโลกรัม ในวันแรกของการรักษา เมื่อท่านได้รับยาให้กินครั้งละ เก้า เม็ดทันที จากนั้นมื้อถัดไปให้กินอีก เก้า เม็ด รวมทั้งหมด สอง ครั้ง เมื่อท่านกิน เก้า เม็ดครบ สอง ครั้งแล้ว ให้ลดขนาดยาลง เหลือครั้งละ สี่ เม็ด วันละ สอง ครั้ง เช้าและเย็น โดยท่านจะได้รับยาทั้งหมด ห้าสิบ เม็ด ให้กินยาติดต่อกันทุกวันจนหมด สำหรับท่านที่น้ำหนักตัวมากกว่า เก้าสิบ กิโลกรัม ในวันแรกของการรักษา เมื่อท่านได้รับยาให้กินครั้งละ สิบสอง เม็ดทันที จากนั้นมื้อถัดไปให้กินอีก สิบสอง เม็ด รวมทั้งหมด สอง ครั้ง เมื่อกิน สิบสอง เม็ดครบ สอง ครั้งแล้ว ต่อไปให้ลดขนาดยาลง เหลือกินครั้งละ ห้า เม็ด วันละ สอง ครั้ง เช้าและเย็น โดยท่านจะได้รับยาทั้งหมด หกสิบสี่ เม็ด ให้กินยาติดต่อกันทุกวันจนหมด ตัวอย่าง หากท่านได้รับยาเวลา สิบหกนาฬิกา สามารถเริ่มกินยามื้อแรกได้ทันที แล้วกินมื้อต่อไปเช้าและเย็นของวันรุ่งขึ้น โดยกินยาในเวลาเดียวกันของทุกวัน ติดต่อกันจนครบระยะเวลาการรักษา
กรณีที่ท่านได้รับยาเด็กซาเมทาโซน ซึ่งเป็นยาสเตียรอยด์เพื่อลดอาการอักเสบ จะเริ่มกินยานี้ก็ต่อเมื่อได้รับการแจ้งจากพยาบาลที่ดูแลท่านเท่านั้นค่ะ โดยวิธีการกินยาของแต่ละท่านขึ้นอยู่กับการพิจารณาของแพทย์ผู้รักษาค่ะ หากมีอาการที่สงสัยว่าอาจแพ้ยา เช่น บวมที่บริเวณใบหน้า เปลือกตา ริมฝีปาก มีผื่นลมพิษ ผื่นแดง ให้รีบปรึกษาทีมที่ดูแลท่าน หรือโทรศัพท์แจ้งได้ที่ศูนย์ข้อมูลยาและพิษวิทยา โรงพยาบาลศิริราช เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์สอง สี่หนึ่งเก้า เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด ค่ะ